สวัสดีครับบอยครับผม จะมาแจ้งข่าวนิดนึงสำหรับท่านที่สนใจอยากจะอบรมนะครับ การปรับจูน DSP นะครับ แบบฉบับชาวบ้านเหมือนที่ผมแนะนำหลายๆท่านไปครับ เห็นสอบถามเข้ามาเยอะถามว่าคอร์สเรียนเท่าไหร่ปกติผมอบรมอยู่ 6,500 นะครับ ตอนเนี้ย เห็นหลายท่านเศรษฐกิจแย่นะ ที่คุยกัน จะหาเงินมาอบรมมันต้องใช้เวลาเอางี้ ผม ตัดสินใจว่าจะ เปิดคอร์สพิเศษในปีนี้แล้วกันเพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้ทำเลย คิดราคา 4,000 บาทต่อ 1 ท่าน อบรมครั้งละ 2 ท่านนะครับ อบรมในห้องเนี้ย ครั้งละ 2 ท่านขอแค่ 10 ท่านแล้วกันเป็น 5 ครั้งนะครับ ตั้งใจไว้อย่างนั้นนะเอาเป็น 10 ท่าน ท่านละ 4,000 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อนัดวันนะครับเข้าอบรมกัน ถ้าวันที่ ท่านมาอบรมมันไม่ตรงกับใคร ก็ อบรมท่านเดียว ถ้าคิดว่าอยากจะอบรมอยากจะเรียนรู้ การใช้แดช เพื่อหาจุดต่างๆเอามาใช้งานเสร็จแล้วก็เอามากำหนดค่าต่างๆแล้วเขาปรับจูนยังไงเขาเซตยังไงในระบบ DSP ก็ยินดีให้คำแนะนำครับ ครับก็มีกติกาอยู่นิดหนึ่ง นะครับสำหรับท่านที่อยากจะมาอบรมในราคาพิเศษเนี่ยก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปที่ท่านดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับหรือทาง Facebook แล้วแจ้งมาครับ ว่าท่านต้องการจะอบรมตรงนี้นะครับแต่ทางเราจะเช็คว่าจริงไหมว่าท่านทำตามกติกาหรือเปล่าแล้วพบกันครับผม